อ่าวันนี้มากันที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับ
ไปกินขนม
อ่ามีนัดกันที่ที่ไหน
เบาโคนี่เราค่ะ
อ่า Balcony Lounge นะครับมา
กินขนม
กินขนมเป็น Afternoon High-Tea อันนาเดินถูกไหมครับ ไม่ถูก โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ไปเจอกันที่
แวะไปเจอกันที่หน้า
ค่ะห้องอาหาร
Balcony Lounge ดีกว่าครับ อ่ะโดดปิ๊ง ตอนนี้เราเดินมาถึงส่วนโรงแรมแล้วนะครับผม อ่าอันนาถามทางสิลูก
พี่คะ
สวัสดีครับห้องน้ำอยู่ด้านโน้นนะครับผม
ไหนใช่
<laughs> จะถามว่าอะไร
บาโคนี่เราอยู่ด้านชั้นค่ะ
อยู่ด้านนี้ครับ
ชั้นไหน
อยู่ด้านนี้ครับ
คะ
ด้านนี้นะครับ อยู่ชั้น
ครับครับผมถัดจากเคาน์เตอร์นี่เลยครับ
อ๋อ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถัดจากตรง reception เลย อ่า นี่อันนาอยู่นี่
เนี่ย
นี่นะ ถึงแล้ว Balcony Lounge อยู่ตรงชั้น Lobby นี่แหละครับ
เนี่ย
อ่านออกไหมนี่
เออ
Balcony
บาโคนี่เรา
Lounge
บาโคนี่เรา
นี่ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่อันนา ที่ห้องนี้เนี่ย สามารถ ดื่มชากาแฟนี่เห็นวิวด้วย
บอกตัน พ่อบอก
วิวรถไฟฟ้า
พ่อบอกดันอยู่ที่ไรรถ
ย้อนแสงไปหน่อย อ่า เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนาลองถามพี่เขานะคะว่า ถ้าไม่ดื่มชาหนูจะดื่มอะไรได้บ้างคะ มีอะไรให้หนูเลือกบ้าง อ่า
ค่ะ ได้กินอะไรได้บ้างคะ
ได้อะไรมาลูก
โกโก้เย็น
ของโปรดเลยนี่ อ่า
จะเอาน้ำเปล่าก่อน
จ้า อันนี้เป็นเซต Afternoon High-Tea ที่เป็นเชอร์รี่นะครับ จะเริ่มเดือนกรกฎาคม
ไม่เคย นี่คน
อ่ะนี่ ผู้ร่วมชะตากรรมกับอันนานะ ป้าแหม่มนะป้าชื่น
เดี๋ยวนะ
นาชื่น
อ๋อนาชื่นเหรออ๋อเนี่ยแล้วเนี่ย
พี่เต้ยพี่เต้ย
พี่เต้ย ป้าเต้ยนะ
นี่แม่
อ๋อนี่แม่
เดี๋ยวนะสรุปสรุปรีวิวนี้จะมีป้าป้าอยู่ด้วยเหรอลูกปกติต้องถ่ายอะไรอย่างเดียวนะ
ไม่ตอนนั้นยังถ่าย
เหรอคะ
อ่าสัมภาษณ์อ่ะอันนาสัมภาษณ์อ่ะ
เออสัมภาษณ์กับป้าป้าเร็ว
อ่าสัมภาษณ์
เอาไม่สัมภาษณ์หนูเหรอ
เออสัมภาษณ์ดีสัมภาษณ์
สัมภาษณ์หนูก่อนดิ
อ่าสัมภาษณ์หนูก่อนก็หนูบอกว่าอะไรอร่อยล่ะลูก
ก็อร่อยทุกอย่างแต่ว่าแซลมอนอร่อยกว่าเพราะหนูชอบ
เออ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดสี่
เป็นสีด้วย
เบิร์ดสี่
อ่า
กี่รอบ
อ่าสัมภาษณ์ใครต่อ
นาชื่น
อ่านาชื่นก่อนนะ
หันหน้าไปหา
ว่าอะไรคะ
วันนี้อะไรอร่อยมากที่สุดคะ
อืมน้าชื่นชอบกินช็อกโกแลตค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ มี อันนี้ก็อร่อย อันไหนกินยัง ลองชิมเปล่ามีผักด้วยนะ
ไหนอันนาลองชิมแล้วอ่ะ
ชิมแล้วค่ะอร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ
อ่ะใครต่อคะ
พี่เต้ยลูกพี่เต้ยอย่าเรียกป้า
เตย
อ๋อพี่เต้ยโอ้โหนี่อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะสัมภาษณ์ว่าไง
น้าเตยได้ไหมน้าเตย
น้าเต้ยโอ้ อาจารย์ถามว่าไงคะ
อ่ะถามว่าอะไร
วันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มีอะไรอร่อยบ้างคะ
อ่าหลายตัวเนาะแต่ว่าป้าชอบว่าเชฟคนนี้เขาทำค่อนข้างหลากหลายในในในหนึ่งชุดแล้วก็ในแต่ละอันก็ มันจะมีความหลากหลายทั้งตัว texture แล้วก็รสอะค่ะ อ้าวแล้วคนสัมภาษณ์ไปไหนแล้วเนี่ย
นู่นไปเข้ากล้องหน่อยค่ะ ไปยืนสัมภาษณ์ตรงนู้น
แล้ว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 
ไม่
เขินเขินมาแล้วแล้วแล้ว
อยากกินอันนี้
อยากกินอันนี้กินเลย
อ๋อเดินไปเดินไปเดินไป ชนเปล่า
ระวังระวังลูกระวังระวังอ่า
แมวแมวแมว
หนักเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราอะ
จากที่
จ้ะ
สอนนะเพื่อผู้ชมเลย
อันนี้อันนี้ตัด
อันนี้ตัดออก
ตัดออกตัดออกอากาศใช่ปะ
สามสิบแล้วเหรอ สมัยป้าอายุเท่าไหร่ป้าตั้งแต่สิบกว่ายี่สิบเองนะลูกนะ
อ่าสรุปว่าอานาแนะนำไหมที่นี่
แนะนำมา
แนะนำมาก
แนะนำมากอืม
ไม่มีอาหารนะคะ
ฮะ
ไม่มีอาหารมีแต่ขนม
อ๋อ ก็มันเป็น afternoon high tea ลูก
เอาคือคุณไทย
จะไม่ใช่มื้อกลางวันไม่ใช่มื้อเย็น
จะไม่ใช่มือหลัก
จะเป็นมื้อระหว่างวันนั่งจิบชา จิบกาแฟกินขนมคุยกัน
มาสัมภาษณ์ป้าแหม่มเพิ่มเร็วอีกหนึ่งคนแล้ว
แต่ถ้าป้าแหม่มต่อแล้ว ไปนั่งไปนั่งฝั่งโน้น
เร็ว
ต่อไปแม่ด้วย
ป้าแหม่มป้าแหม่ม
ไปแม่ด้วย คืออะไรนะป้าไม่รู้
โอ้
มามามาโอ้ใกล้เคียงกันเว้ย
ตักกล้องไกลๆอ่ะ
ตากล้องใจร้ายยังไงอะ
เอ้า ใส่แว่นเหมือนกันเลย
เอ
อ่าสัมภาษณ์ป้าแหม่มยัง
อ
วันนี้อะไรอะไรอร่อยมากที่สุด
แถวบนนะคะแต่มันหายไปหมดแล้ว
ก็คือเป็นเป็นพวกขนมพาสตี้นะครับที่ที่เชฟ create ขึ้นอ่า เป็นไงครับ Afternoon High-Tea วันนี้อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
ชอบกินอะไรเมื่อกี้
บอกไม่ถูกเลยอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
แซลมอนอ่ะ
อืม เมื่อกี้อ่ะ
แซลมอนก็อร่อย น้ำก็อร่อยเหมือนกัน
อืมก็สำหรับเด็กๆสำหรับเด็กๆก็เปลี่ยนชาเป็น
แนะนำเลยที่นี่ โกโก
โกโก้เย็นได้อืมอ่า
้ นมได้
หรือนมหรือนมเย็นได้
แล้วก็มีขนมเหลืออยู่
อืม เขาไม่ได้เรียกขนมเหลือเขาเรียกว่าเรายังกินอยู่